เมาแล้วขับกับไม่มีใบขับขี่ประกันคุ้มครองต่างกันนะคะ ถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ยประกันไม่จ่ายอยู่แค่ข้อเดียวค่ะ ก็คือไม่จ่ายค่าซ่อมรถให้เรา แต่ถ้าเป็นความเสียหายของคู่กรณีไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือรถคู่กรณีเนี่ยประกันยังคุ้มครองจ่ายตามปกติ ส่วนกรณีที่เมาแล้วขับเนี่ยประกันไม่จ่าย 100% นะคะ ก็คือไม่ซ่อมรถให้เราด้วย ไม่ซ่อมให้คู่กรณีด้วย ไม่จ่ายเงินเยียวยาอื่นๆของคู่กรณีด้วย แต่เนื่องจากว่ากฎหมายค่ะ เป็นห่วงบุคคลภายนอก จึงบังคับให้บริษัทประกันเนี่ยต้องจ่ายเยียวยาให้กับคู่กรณีก่อน ทั้งค่าซ่อมค่ารักษาอื่นๆ แล้วประกันค่อยมาเรียกคืนจากเจ้าของรถหรือคนขับที่เมาเนี่ยภายหลัง ซึ่งจะต้องจ่ายคืนให้ประกันภายใน 7 วันทำการที่ประกันมีการเรียกร้องมานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าจำสับสนระหว่างไม่มีใบขับขี่กับเมาแล้วขับนะคะ ครูซี ธยดาที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดง